ถ้าเธอสวยฉันก็ต้องสวย ถ้าเธอมีแฟนได้ ฉันก็จะแย่งแฟนเธอได้ และตอนนี้นางเอกตัวจริงก็อยู่กับนางเอกตัวปลอมแล้วนะคุณผู้ชมค่ะเลือกเอาว่าจะอยู่ทีมเพชรชี่ หรือว่าจะอยู่ทีมอบ <laughs> เลย
โอ้ไม่เห็นหน้าเต็มเต็มหน้าเลยดิเห็นครึ่งหน้าเอง
เล ย เอออะไรแค่นี้เองเอาใหม่ลูก
เอาไหมเต็มหน้า ใช้แอปเลยใช้แอป
นี่เอาอีกรอบ
อ่ะใช้แอปแบบแน่นๆน่ะ แอปแรงๆอ่ะ เออนั่นน่ะ
ถ้าเธอเป๊ะฉันก็ต้องเป๊ะเออสวยมากหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
ถ้ารอยัง ถ้าเธอเป๊ะ ฉันก็ต้องเป๊ะถ้าเธอสวย
ฉันก็ปี ฉันก็สวย
และวันนี้เธอสวยน้อยกว่าฉันเพราะว่าฉันคือนางเอกตัวจริงของพี่
ยอมค่ะแม่
นะคะอยากจะรู้ว่าคุณจะอยู่ทีมใครระหว่างอบทองและเพชรชี่คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยค่ะ
เลยค่ะแม่ค่ะ
อีพวกอวตารเข้ามาด่าฉ่ำเลยอะด่าสองคน
หรอ
ไม่เดี๋ยวมันก็ต้องเข้ามากวนตีนกันไง
เออเดี๋ยวจะเข้ามาแล้วเตรียมเลย
การละครเวอร์สุดๆปาดผัวนางเลยแม่เอาจริงๆป้าพอมาถึงนี่แล้วว่าเป้าหมายที่น่าสนใจกลับไม่ใช่เล็ก
ไม่รู้จะด่าใครดี
กลับเป็นน็อต อยู่ทีมอบทองสวยกว่าเพชรเลิศเข้าใจไหมทุกคน เพชรคือนักแสดงนะคะ
เว้ย เอาเค้กไปไว้ตู้เย็นให้
เห็นไหมล่ะชีสั่งการผัวชีได้ยิ่งกว่า เลิศอีโอมันเหนือว่ะเออสั่งผัวเอาเกมไว้ในตู้เย็นเลิศเห็นไหมล่ะ แม่น้องน้องสี่เก้าใครสี่เก้าคะน็อตหรอ บ้าบา
น่าจะเยอะกว่านั้น
อาจจะเยอะกว่า
หอมหอมอ่ะ
มันยังไม่แข็ง
หอมหอมมาประมาณห้าหก
หรอ อบทองเลิศ ชีดีใจนะชีบอกว่าดีใจที่ได้เจอแม่ชีน่ารักมากอ่อนน้อมถ่อมตนสุดๆกับทุกคน ยกมือไหว้แม่เลิศๆนะคะ เราอยู่นครนายกกันค่ะ
แล้วเป็นคนที่แสงเยอะด้วยนะ
นินทาชาวบ้านอยู่หรอ ในที่สุดแม่ลูกก็ได้มาเจอกันใช่
เนี่ยค่ะ
ปังสุดๆ
เพชรเนี่ยนะ
ทำไมเมาเรื่องอะไรกันเมื่อกี้
แรงมากเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก
เพชรคันน็อตอบทองน่ารักมาก
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เราอยู่กับเฟิร์นนะคะตอนนี้มาแล้วครับเฟิร์นมาเซอร์ไพรส์เพื่อนนะคะวันนี้กลางดึกนะ
แต่ป่วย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 
เราจะกลับแล้วใช่เจอกันนะ
พี่เพชรเวลาให้เงินน่ะสัญญาได้ไหม
สัญญาว่าอะไร
ว่าจะไม่เอาไปเปย์บาร์โฮสอีก
อุ้ยขอบคุณค่ะแม่จะซื้อโซฟาเข้าบ้านเนาะ
เอาให้ชัวร์ไหม
ชัวร์ค่ะแม่เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปอวดนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปอวดกับแม่
ถ้าไม่งั้นไม่ให้ ฉันจ้างนางทุกเดือนนะ
ไปเอาเซรั่มในรถมาหน่อยเร็วจะเพื่อนอบจอช่วยขาย
จ้างเป็นเดือน จ้างเป็นเดือนนะเจ๊จัน
พิติเกอร์มา
ซื้อไก่ด้วยไก่ต้มไปไหว้
แต่ไม่อยากให้ ไม่อยากให้เพราะอะไรรู้ไหม ให้ปุ๊บถุงไปอยู่นู่นแล้ว
ร้านเหล้า ร้านเหล้า
ถุงไปอยู่นู่นแล้วร้านเหล้า
ไม่ละเออโซฟา
บาร์
แล้วก็โต๊ะหน้าบ้าน
เออ
ให้เห็นนะให้เห็นนะโซฟา
ไปนั่งจิบกาแฟ แล้วก็ซื้อไก่ไปไหว้
อุ้ยตอแหลอย่าไปเชื่อเลยอย่าเพชรอะเนี่ยไปผ่อนไปผ่อนไปผ่อนในนี้ผ่อน
ยังไม่ได้ไหว้บ้านใหม่เลย
TikTok อีดอกโซฟากดมาแล้วก็เห็นกดโซฟาสี่พันสองแล้วผ่อนเหลือหกร้อย
ไม่เยเพชรไม่เท่าไหร่
พูดไปเรื่อย
มึงจำไอ้นี่ได้ไหมกันอียุ้ยอียุ้ยเมียก้า
เออ
อีดอก ชาไข่มุก คนชาไข่มุก
จริงเหรอ
แก้วละห้าสิบ
ผ่อนเดือนละแปดบาท
เยี่ยมมาก หก
อันนี้อบทองเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะครับวันนี้เราได้มานั่งกับพรีเซนเตอร์แล้วนะคุณผู้ชมค่ะกดที่ตะกร้าได้เลย
นี่ฟังเพราะอบรมอะ
ขอสามสิบออเดอร์แม่ตอนนี้นั่งอยู่กับพรีเซนเตอร์แล้วน้องอบทองนะคะสำหรับเซรั่ม Pretty Girl นะคะเป็นเซรั่มที่มีส่วนผสมของวิตามินซีแล้วก็วิตามินอี
อย่าหาเรื่องหลอกแดกอีเฟิร์นวันที่เฟิร์นโดนอีกห้าพันหมื่นหนึ่งโดนอีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกลับก่อน
นะคะแล้วก็
หมื่นหนึ่งขั้นต่ำ
เขาเห็นมึงได้ตังค์แน่เลยอีดอกรีบกดเข้าไปเถอะ
ได้โซฟาละ
อันอันนั้นต้องเสียภาษีทุกบาทค่ะ
ใช
มึง่ก็จ้างอบทอมพรีเซนเตอร์จะห้าพัน
<laughs>
เออทำคลิปเป็นพรีเซนเตอร์คนจะได้ด่ามึง
แม่วาร์ปเก่งมากใช่เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามความรู้สึกน้องอบทองกันนะคะที่ได้เจอเพชรปะปลาหลังจากที่ดูผ่าน
ถ่ายทำคลิปเหรอ
ผ่านวิดีโอนะพี่อบแม่เป็นไงบ้างตัวจริงคะ
สวยมากค่ะแม่
สวยมากนะ
เลิศ
โอ้โหกูแต่งก่อนมันอีกคลิปกู
เลิศ
สวยมาก
อ่ะอีดอก
ส่งมาส่งมา
เออ แค่นี้เหรอสุขภาพแข็งแรงห้าพันไหม
มานานยังคะมาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะกดตะกร้าให้หน่อยนะคะวันนี้คุณอยู่กับพรีเซนเตอร์ Pretty Girl ค่ะวิตามินซีและวิตามิน E นะคะสูตรเข้มข้นไฮยาลูรอนิกนะผู้ชมขาตัวนี้นะคะเป็นมะเขือเทศสามสายพันธุ์นะทาแล้วผิวจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ยายเฟิร์นโดนหมื่นหนึ่งวันเนี้ย
ราคาปกติห้าร้อยเก้าสิบวันนี้เอาไปเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
ดีกว่า ป่านนี้นะไม่ถึงแล้วเลย
กดค่ะ พรีเซนเตอร์อยู่ตรงนี้แล้วกดค่ะกดสิบห่อก็ไม่น่าเกลียดสิบห่อตกแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบแม่
ถ้าเกิดกูต้องเสียเงินเพราะกูกู พูดเลยจากที่แค่ไม่ไปเยี่ยมแต่ฝากเงินแม้แต่เงินกูก็ไม่
นะคะ อู้ตีหนึ่งแล้วเหรอ
ตัดขาด ฝากเงินอยู่
ดาวเจอกันแล้ว
ก็รอบที่แล้วที่ที่แม่นางไปกูก็ฝากเขาฝากตลอดนะแปดพันหมื่นนึงฝากทุกรอบ เนี่ยเดี๋ยววันที่แปดนะว่าจะเยี่ยมแค่ชิดกูต้องฝากไปหมื่นนึง
เดี๋ยวไปชิมไม่ได้ไป
ชัวร์นะ ฝากตลอดเลย
เฟิร์นแล้วอีเจอรี่เลยมันเป็นแอดมันเป็นแอดมินเพจมาทุสอนเก่าเหรอ
นางเป็นแอดมินแล้วนางก็เป็นเจ้าของเพจตลาดล่าง
จอกจอก จอกจอกด้วยแม่ไม่ใช่ใช่ปะ มีคนบอกว่าแม่มันด่าแม่มันเข้าคุกแล้วว่าซ่านซึ่งเรารู้จักมันใช่ปะแล้วเขาเป็นแอดมินเหรอก็เลยไม่รู้ความจริงไงอ๋อเป็นแอดมินบางเพจบางเพจ
บางเพจ
อ๋อเวลาที่หนูบล็อกมันจะขึ้นที่หน้าจอแม่ด้วยใช่ปะ
ใช่บารมีอบทองเพชรต้องสะพรึงสุดๆค่ะ เขาใช้ iPhone สิบเจ็ดเด้อสิบหก Pro Max ยังเพชรยังต้องตายเด้อค่ะน้องก็ไฮโซสุดๆเด้อเออเอาสิ สวยว่ะเพราะอะไรวะ
แม่จ๋ามีคนฝากมาถามว่าหนังแม่เข้าโรงวันไหน
เข้าแล้วหมู่บ้านโคกะโหลกนะคะไปดูกันด้วย
จะเข้าไปดูค่ะ
ใช่เข้าแล้วได้เล่นสี่ฉาก
ส่งไปไหนอะไปนอนต่อ
อยากดู สวยเวอร์นะคะ
อบอยู่กล้องนี้สวยนะเนี่ยสวยกว่ายายเพชรอีกอะ
ทุกคน เจออบทองก็ลืมมิตรวัฒน์นี่นะคะ ชีไม่กลัวดิฉันหรอกชีจะกลัวดิฉันทำไมดิฉันไม่ได้ทำอะไรชีและชีก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะดิฉันได้มาเห็นชีวิตน้องเลิศขึ้นดิฉันก็ happy ค่ะได้ข่าวว่าตอนนี้น้องเริ่มหมดหนี้หมดสินแล้วนะคะแล้วก็เก๋ๆชีวิตเลิศนะคะผัวก็เป็นผู้เป็นคนขึ้นนะคะลูกเต้าก็สะอาดสะอ้านเติบโต แม่จะกินพี่เล็กไหมไม่กินค่ะ ถามแรงเวอร์ถามต่อหน้าเมียเขาเลยเหรอคะ ถามต่อหน้าเมียเขาเลย
เนี่ยเขากำลังลง story ด่าอยู่
แรงมาก
และตอนนี้อบทองกำลังลง
เจอกัน
story อีดอกล่าสุดนี้อบอัด story ด่ายายเพชรแล้ว
แรงมาก
มันมากอีเพชร
แรง แรงมาก
นี่ล่าสุดอบทองหันหันหันกล้องมาแล้วแล้วลงตอนที่ห้าลง
เลิ
มันมากอีเพชรมาหากูถึงที่เลย
ศ เลิศ
ไม่น่าเชื่อคนเราจะตามเสือกกันได้ถึงขนาดนี้ อีดอกเตรียมไข่ปลาเลยค่ะ
แม่กินดอทสิเลิศ
ไม่เห็นไอ้ตัวไอ้อันนี้มันตัวอะไรอ่ะ
ไข่ปลายิบยิบยิบเลยอ่ะ
รู้ว่าแมนทำไมหน้ามันใหญ่อย่างเงี้ยหน้ามันต้องเรียวๆเนี่ยเหรอ มันสวยอ่ะ
วันนั้นเจอแม่ที่เข้าสารสวยเวอร์ขอบคุณค่ะ
แขนมากๆก็ไปสักสิ
แล้วชีวิตประจำวันคืออะไรบ้างลูกทุกวันนี้ก็คือตื่นมาตอนเช้าทำความสะอาดบ้านแค่นั้นหน้าที่หนู
มากกว่าที่ไหนเอ๊ะ
ผมนัดช่างมาแล้วล้านสองหน
ทุกวันนี้ตื่นมาทำอะไรบ้างหน้าที่หนู
แขนอาร์ตใหญ่พื้นที่เยอะสักได้อีก
ตื่นมาก็ทำงานบ้านค่ะกวาดบ้านถู
ไปเกาหลีแล้วถ่ายรูป
อืม
บ้านให้อาหารแมว
เอาผมเอาแล้วมัน
เก็บ
โอเค
กูไง
อึแมว
โอเค
ใช่
พี่ซื้อไปทีละสี่ห้าหมื่นตอนนี้
แต่แมวมันอึทุกวันอ่ะเนาะ
เอาพี่เฟิร์นไปแล้วเหรอ
ทุกวันไม่
ไปแล้ว
ต้องทำความสะอาดตลอด
ไปละ
ชอบลิปมากแล้วซื้อมาใส่ไม่ครบหรอกก็หายกระจายไป
ชีไม่สบาย สมควรอ่ะ
ชีไม่กล้าสู้หน้าแม่ด้วยแหละ
ก็สวยมากอ่ะสวยแบบสวยเลยอ่ะ
จริงๆคุณจ้างงานเราเราจะเงินไปทำอะไรก็สิ่งของเราปะ
อ่
เข้าใจความหมายปะ
โอ้โหจะบอกว่าเชื่อปะไม่เหลือสักแท่ง
า
พรุ่งนี้จะไปดูหนังรอบที่สอง
เปล่า
Enjoy นะคะ
ซื้อมาไปตอนแรกไปขอแล้วซื้อมาไม่เหลือสักแท่งตังค์
แม่บ้านสาวหนองอบทองใช่
อีกที
ดาราสัมภาษณ์ดารา
แท่งเดียวก็ไม่เหลือให้กู
ไม่เพชรอาจจะไม่กลับถ้าถ้าน็อตให้เพชรนอนด้วยค่ะ
อ่าสีนี้สวย
ถ้าน็อตแม่เพชรนอนด้วยเพชรก็กลับ
สวย
ถามอาร์ตอาร์ตน็อตสะดวกไหม
อุ้ยสีนี้สวยเธอ
พี่เพชรถามว่าน็อตสะดวกไหม
ถ้าน็อตให้เพชรนอนด้วยเพชรก็จะนอนนี่ค่ะ
พี่เพชรจะนอนนี่ห้องน็อตสะดวกไหม
เอาจริงพี่น็อตต้องต้องใช้ไม้หน้าสามมันถึงจะอยู่ได้อะ
จริงเหรอ
หนูไปดูน้ำหอมพี่แปง
ทำไมอ่ะ
แรงเขาเยอะ
แล้วหนูจะบอกว่าเขาซื้อให้วัน
โอ้ย
ต้องไม้หน้าสาม
โชว์สินค้าด้วยค่ะดาราขอได้มาลูกแม่แม่ขอสิบห่อค่ะ
ยังไม่แกะด้วยอ่ะน้ำหอมยังไม่แกะ
วินล่ะ วินก็อยู่บ้านสิวันนี้มิตรวัฒน์ค่ะ
ใช้ไม่หมดตอนนี้
น็อตของน้องอบค่ะแม่อย่าแย่งไม่จริงอบเขารักอ๋อเล็กคนเดียว
ตรงโซฟาว่างแล้วพี่เวลานั่งโซฟามันสว่างสว่าง
หรอ
เออมันนั่งอะไรมืดมืดเออ
สว่าง
อบเขาจะไม่นั่งได้หรอ
พอมันมืดแล้วมัน นู่นน่ะนั่งโซฟา
ไปออกไปนั่งกับพี่เพชรตรงนู้นไป
เดี๋ยวผมตั้งเดี๋ยวผมตั้ง
ป้าแม่ขอเวลาครึ่งชั่วโมงลูก
ก็ไปนั่งกับพี่เพชรไป
ให้รบกวนเวลาหนูแค่ครึ่งชั่วโมงเพราะว่าโอ้ยให้มันมีมีมนิดนึง
ไม่เหลือน้ำพริกอยู่กี่กระปุกเอาน้ำพริกมาไลฟ์ดิ ไม่หมดหมดไป
ไอ้มันจะเป็นแบบว่าเป็นน้ำไซรัป
เอามาปะ
เอามา
เออเอาปะเอาดิ
แต่ว่า
ไหนปกติอบเขานั่งตรงไหนลูก
นั่นแหละ
คุณหนูอบอะนะ
แต่ว่ามันมันทำคล้ายๆเฮลบอยอ่ะ
อ่า
เราคนนี้บอกพี่กินพี่เก๋
โอเค โอเค
น้ำพริก
จบไปไหนแล้วเข้าบ้าน
เอาอะไรไปเก็บป่ะเดี๋ยวเรียก
นี่ไงอ้วนไหมล่ะ
โอ้ยเมาเค้กค่ะ
เอาพัดลมป่ะ
ได้ยินเสียงฉลามฉลาม
โดนป่ะ แรงอ่ะเอาเบอร์หนึ่งพอหรือหนาว
มันเดินได้แล้วเฮ้ยอยากต่อยมันมาก
เออมันเดินได้แล้วถั่ว
ลูกก๊อฟมาด้วยไหมแม่มาค่ะ
อุ้ยสวยเหมือนเดิมนะ มีหลอกล่อพ่อแม่ไงนะยอมทิ้งลูกแล้ว
จะลงไหมน่ะจะลงไหมน่ะ
ใครมูมิกกี้เมา
เมาอะไรโฮกาเด้นเอาก็เปิดใน TikTok สิ มิกกี้เมาสองพันยี่สิบหก
สวยนะคนมู
หรอ
ชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้พี่อาร์ตเทไปเหรอ
ของพี่เพชรกินวางไว้
แล้วแม้แต่ แม่เป็นปีนะ
สาวสกลปะกับสาวบุรีรัมย์
แม่หนูเก็บ
นาทีประวัติศาสตร์กำลังจะเริ่มแล้วนะคะ เรียกน็อตมานั่งกับดารา จริงเหรอ โอ้ยคันนะ
ของพ่อไม่ทางไม่ทางมาเอา ไม่มีทางมาเอาหรอกมาเจอสภาพบ้านแบบนี้
กดตะกร้าหน่อย
การกินอยู่ ของกินตู้เย็นครบสภาพครอบครัวไม่มี ถูกป่ะมันเป็น
ครั้งแรกเลยนะ
งูเพชรฟู หนังเข้า Netflix ไหมครับคุณแม่ไม่เข้าค่ะ
พอมอจะเอาไปเหรอ
เที่ยวหนี
ภาพบ้านครบ
พี่ปีนมันเห็นด้วยเหรอ แย่มาก
ถ้าที่แบบไหน กลางคืนนอนกลางวันเนี่ย
อบทองหน้าแก่กว่าแม่เพชรมากเลยอุ้ยแรง ไม่ว่าน้องอย่างนั้นนะลูก น็อตไม่สะดวกเพชรทำไมวะ
ก็มีแค่ครอบครัวอบทองที่นั่งดูทีวีตรงนี้ ท่านหญิงกับท่านชายท่านชายเล็ก
หนูรักแม่อยากเป็นแฟนกับแม่ กดที่ตะกร้าค่ะ
กับชายระวี ฉลามระวี
ยัง
ยังเลยที่
ต่างอีก กว่า
น้องอบเข้าห้องค่ะ เอาเค้กไปกินในห้อง
สามเดือน
นี่ไงแม่เรียกพี่เล็กไง
เพชรมีงูจบน็อตไม่สะดวก
อ้าวพี่เล็กมาแล้ว
แม่เรียกพี่เล็ก
ไหนพี่เล็กพี่เล็กเป็น นั่งพี่เล็กกันเลย
เรียกเรียกเขาก็มา
เล็กแต่งตัว
นั่งทำคลิปให้แม่หน่อย ทำคลิปลอกฟอยล์แล้วยื่นให้พี่ แล้วเดี๋ยวใช้พี่เล็กพี่พี่พี่เป็ดก็อ้าปากตามหนูนะแล้วก็ลอกฟอยคอยอ้าย ใต้ต่อนออบลุ่มขึ้นเชิญ
แต่เล็กผอมมาก
รวบรวบคาบ้านเลยดี
รอบที่แล้วกับพี่ก้อง ทองหาย
เล็กเล็กเล็กจะกินอันไหนเล็กเล็กตักกินเลยนะลูก ไม่เป็นไรที่อะไรแดกแดกก็แดกไปเถอะ กินเสร็จแล้ว กินจนเสร็จแล้ว ไหนจิ้มมา
เขาเจียมเจียม
อากาศหนาว
เล็กเล็กฟิลเพชรไว้
จิ้ม
นี่เล่นแล้วนะยังปวดอยู่แล้วนะ
บ้านเจกัน
จิ้มอ่ะ
อบอบ วี เอส อูดขอบคุณค่ะ
เออเนี่ยบอกมะพร้าวอร่อย
ตัวจริงเจอตัวจริงเลิศเลิศ
ใช่อ่ะ อันนี้ของใครอะลูกหรือของใครของญาติ
ไงเล็กเห็นเล็กไหมนะ
ตัวจริงเจอตัวจริง
เจียมสุด
รักเมียเกินอ่ะ เมื่อกี้เราร้องไห้อยู่ไม่อยากแก่เลยอ่ะ เออเรารู้สึกว่าเราห้าสิบสามสามสองไอ้เหี้ยไม่ไหวอ่ะ
เข้าหรอ
ร้องไห้เลยอ่ะ ไม่สะดวกค่ะตอนนี้สี่สิบสาม
กูได้ยินเสียงฉลามปะ
อุ้ยแค่เจ็ดปีเองไม่สะดวกหรอกแบบอีกหน่อยก็จะแก่มันหรอกว่าจะเป็นยังไงอ่ะผีมันจะยาลงมานะ แต่ร้องไห้
เฮ้ยเขาไหลอยู่
เสียงฉลาม อบทองหน้าอกโตไหมแม่หน้าอกโตค่ะ
คลินิกคลินิกเข้าคลินิกเข้าแม่กันได้นะคะ
แม่ไม่หนาวหรอหนาวค่ะ
ร้องไห้นะแต่พูดเรื่องนี้เสร็จแล้วน้ำบอกว่าเข้าใจป่ะเหมือนจะโอบเมียแล้วเมียร้องไห้บอกไม่ ไม่ไม่จริงหรอก น้อยสี แล้วแล้วคือคนนั้นพอจะขำก็ไม่ได้อีสานเมีย
บอยท่าพระจันทร์รอมันอยู่
ไงต่อ
แม่หน้าคล้ายอบทองพัก
เล็กอันนี้เก็บนะ
แม่เป็นสลัมมาสลัมสลัมนอน
เป็นคนตลกที่อยาก
นอนเหรอ
เมื่อกี้เห็นวิ่ง
ขำขำจะโอบ
อุ้มฉลาม
น่ารักนะน้องฉลาม
มึงบอกว่าอยู่อยุธยาแล้วเดินตีกันไปเป็นแบบ
ปวดเข่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วโอ้ใส่ส้นสูง
เอาปะพี่เรียกปะ
หนูขับรถอยากไป ส่งไปกินเลย
เอา
เออหมดแล้วเดี๋ยวเข้าไปเอาใหม่
ป้าขอบุหรี่หน่อย
ไม่เอาค่ะจำสภาพ
เธอ
ใส่แฟนจุกเหรอ
เองก็ได้นะ
หนูกินไหมเจอกัน
ใส่แบบมีกาว
แม่สวยแต่อยู่ในโหมดหลังวัดขอบคุณค่ะ
ของพี่ใส่ของรีไวใส่ขออ่ะ
ดีนะ
ดีมากเพราะปกติพี่จะเป็นคนที่แพ้กาวจุก
หรอ
ใช่แต่ของตัวของรีไวตัวของรีไวใส่
มันก็จะบอก
ใช่ตัวของรีไวใส่แล้วไม่เป็นไม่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 แดงเลย
ไม่ทำ
แต่แต่ว่าเคยใส่จนหัวนมซีดปะ
ทำชุดทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วเหงื่อมันออกอ่ะซีด
อาบแม่ไหนลองดูสิ
มันต้องแอบอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ย
เขานมทำใส่ได้ที่นมไม่ทำใส่ปุ๊บนมต่ำเลยนี่ไง
อยากปุ๊บพอถึงเวลา
หนูเคยเจอแม่ที่สยาม
เพราะว่าตั้งแต่หนูทำนม
ใส่เป็นเกาะอกอันนี้เอา
ตั้งแต่หนู
พี่นุ่นทุเรียนบ้านฉันกลับแล้ว
ตาหนูไม่เคยใส่เสื้อในเลย
พี่นุ่นไหนวะทุเรียนบ้านฉันคืออะไร
มัน สดแล้วไง
พี่ออยค่ะเขาชื่อพี่ออย
มีคน
อะไร ใคร เอี่ยม
นางสวย
อยู่บนเก้าอี้ อุ้ยดาราสาวดาราสาวล้านจานอยู่หลายคนเลิศปะ
อยู่บนเก้าอี้
จริงเหรอ เราไปสัมภาษณ์ดาราสาวนี่ เห็นไหมหลายคนบอกว่านางขี้เกียจนางไม่ได้ขี้เกียจเด้อดึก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 นางก็ยังล้างจานขยันสุดๆนะคะ เล็กเตรียมห้องให้พี่เพชรยังวันนี้ เตรียมห้องพี่เล็กยังให้พี่เพชรยังเยอะหัวเราะอีก เออแม่น้องขยันจะได้เลย ไฮโซไหมล่ะมีเก้าอี้ประจำตัวล้างจานเลิศๆนะคะต่อเก้าอี้ล้างจานเลิศๆ
แม่ไง แต่มันหล่อ คนอ่ะ
อ๋อถ้าเราล้างดึกๆพรุ่งนี้เราก็ไม่เหนื่อยเยอะใช่ไหมลูก
เพราะมันด่ามันเกินอ่ะแต่พอมันเจอตัวจริงมันอ่ะ
ต้อง ทำ
เดี๋ยวมาเก้าอี้ด้วยนะ
เออเท่สุด
ดูอบทองล้างจาน
ๆเท่มาก
ชอบด่าชอบด่า
โหล้างจานเฉยๆคนดูแปดร้อยปังว่ะ
น่ารักนะ น่ารักปะอ่ะหรือว่ากูคิดไปเองวะว่าถามน่ารักหรือว่า
น่ารัก
คนก็หาว่ากูอ่ะหลงลูกชาวบ้านอยากได้ลูกเขาจน
นี่คือวิธีการล้างจาน
จนแบบ
ใช
ที่ถูกต้อง
จนแบบละเมอว่าลูกเขาหล่อลูกเขาน่ารักมึงมันหล่อจริง
่นะคะต่อเก้าอี้ขึ้นมานี่นะคะ เลิศๆ
หล่อ
ยิ่งยิ่งมีเนื้อมีหนังแก้มเปิบยิ่งน่ารัก
เพนเริ่มละ
เราต้องเอาช้อนมา
มันไม่น่ารักตรงไหนวะที่ตบกระโหลกมันทุกวันอ่ะนี่มันเที่ยว
ใช้กับน้ำและ
ผิวพรรณก็ดี
ผิวพรรณมันก็ดี
ฟองน้ำ
ดราม่าจนแบบ
ฉลาม
อย่ามาด่าคนในช่องกูนะครับเพราะกูจะด่ากลับมึงไม่มีสิทธิ์มาด่าใครในช่องเพชรปะปะลาค่ะ
ไม่แล้วตลกตรงไหนรู้ปะ เวลาเด็กมันแบบเข้าใจป่ะเด็ก
มึงเห็นไหมเขามึงอิจฉาเขาไหมนั่น
เวลามันดุมากๆมันจะแบบ
เขาสวีทกันเวอร์
ทำหน้ามุ้ยแต่เราแต่หลามไม่ทำหน้ามุ้ยนะมันทำแบบ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวถามพี่กิมกัน
เหมือนแบบ
เออ
เอาเหอะอยากพูดอะไรก็พูดแล้วมันก็ทำหน้าอย่างเงี้ยคนก็ คนก็หามันตากลับตากลับเหมือนแม่มันมึงมันไม่ได้ตากลับค่ะมันหมดอารมณ์เหมือนกูเพราะเวลากูด่ามันกูด่าเหมือนกูคุยกับคนแบบอายุเยอะอะกูบ่นแล้วกูแพ้มันมันก็นั่งอย่างเงี้ย
อะไรนะ ของเรื่องเก็บ
เหมือนแบบอยากพูดอะไรก็พูดกับป้ามันไม่ไหวกับเราอะแล้วพอเราหาจะคุยก็หายไปเลย
อันนี้อันนี้
อย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าเด็กมันรู้มากคือกูไม่อยากฟังอ่ะแต่แต่กูกลัวมึงอ่ะกูต้องฟังมึงอ่ะอืม
เหมือนบังคับอะเนาะ
นะคะ
เลิศว่ะ
ถ่ายรูปให้อามดูสิ ว่าไอ้นี่มาเดี๋ยวพีทหน่อยนี่แหละยามอ่ะตอแหล
เคลียร์ตรงนั้นนะ
ปกป้องลูกฉ่ำ คนของกูก็ต้องปกป้องสิอีสัตว์
เอา
ใช่ปะเออ
เอา
คนของมึงมึงยังปกป้องเลยคนของกูกูจะปกป้องมันไม่ได้จะเป็นอะไรไปอ่ะ
ล่าสุดเดี๋ยวดราม่าเขาจะเพชรแทน อ่า รับไม้ต่อไปเลยค่ะ ลูกสาวเพชรที่
เขามีมารยาทกับกูเขายกมือไหว้กูเขาเห็นกูเป็นพี่เป็นแม่มึงจะอะไรอ่ะ
คนดูห้าพันคนรักห้าร้อย อยากให้แม่เพชรรับอบทองเป็นลูก
อืม
พี่น้องที่พัดพราก
แต่จศพร
กอดกันหอมแก้มโอนเลยหนึ่งพันบาท มีคนคอมเมนต์
ขึ้นเลขค่ะ
ขึ้นเลขค่ะโอนหนึ่งพันก่อนพร้อมหอมแก้ม
พี่แฟมหล่อสะอาดมาก
บัญชีม่วง
จุ๊บหน้าผากโอนสามพัน
นักแสดงแฮร์รี่พอตเตอร์เจอกัน
อุ้มเข้าเอวโอนห้าพัน
เอออุ้มเข้าเอโอนห้าพันมาดิ
ห้าพอ
อยากให้ดารารับเล็กเป็นผัวน้อยนะคะ พี่ตุ๊กตาหน้าเหมือนพี่แพรนี่
เฉพาะเดี๋ยวโดนตบ แม่เขาสวยกว่าปะ
แค่แค่กล้องเพิ่มแบบเพิ่ม เอฟ พี เอส มากขึ้นแค่นั้นเอง
หลอกเป็นรอยรอบรอยคนจับ
จะไป
ปีหนึ่งครึ่งแล้วต้องอำลาแล้ว
แล้วมึงคิดดูตอนที่เขาบอกเจอรี่ตุยอ่ะสิ่งที่กูทักไปหาเฟิร์นอ่ะ
ฮะ
มึงดูนะกูทักไปแบบ แบบเฟิร์นถ้าเครียดอ่ะถึงจุดนั้นมึงสัญญากับกูแล้วแล้วพิมพ์ไปร้องไห้ไปอ่ะเราดิ่งเพราะเราคิดว่าอีเจอรี่ตุยจริง ถ้าเครียดถึงจุดนั้นมึงสัญญากับกูนะว่าโทรมาหาทางออกอย่าทำแบบนั้นให้กูอยู่ข้างมึงถ้ามึงมีใครเนี่ยขนาดพูดยังจะร้องอ่ะเพราะเราป่วยอ่ะ กูกู
คาเฟ่เจ๊กันไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ
ไม่ขอโต้ตอบใครแล้วกูไม่อยากเสียใจในวันที่ผม วันวันกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่เป็นถึงแบบนั้นอะไรเงี้ย ถ้ามึงเป็นอะไรมึงมาหากูกูจะไปหามึงทันทีไม่ว่ากูอยู่ที่ไหนจำไว้นะเพื่อน พิมพ์ไปร้องไห้ไป สักพักมันเป็นไปได้เหรออีเจอรี่มันเป็นคนที่แข็งมากแรงมาก มันถึงขั้นจะเอาลืมปูนอะไปยิงกระบาลอีนิกกี้อะ ตอนที่มีปัญหากันอะ
อืม
กูไม่เชื่อคนแบบนี้จะฆ่าตัวตุยกูเลยทักหาอีตังตกลงยังไงตังบอกอ๋อแม่เปล่าหรอกหลอกคนอื่นจะได้ไม่ต้องมาถามโอ้โหเอาน้ำตากูคืนมา เอาน้ำตากูคืนมา คือถึงมึงจะผิดจะเหี้ยจะเลวจะตาม
ต้องดูแม่ทุกวัน
แต่ครั้งหนึ่งเราเคยนั่งกินข้าวด้วยกัน เราเคยนั่งคุยกันอย่างเงี้ย แล้วเจอรี่เป็นเด็กแบบเชื่อป่ะอย่างเงี้ยมันนั่งอยู่กับพื้นตลอดจับขาตลอด มันไม่มานั่งแบบอันนี้กับพี่เลยนะ แบบนั่งอยู่กับพื้นตลอดแม่อย่างนั้นมันน่ารักอ่ะ ถึงได้บอกว่านางเป็นมิจฉาชีพที่เนียนที่สุดตั้งแต่ที่รู้จักคนมา
กูรอมาสี่วันแล้วที่หน้าบ้าน
มันเนียนที่สุดแล้วมันไปพูดกับคนอื่นว่าเราต้องตีสนิทกับพวกแม่แม่ๆไว้พวกแม่แม่ๆพวกเนี้ยถ้าเรามีอะไรอ่ะเขาช่วยเราได้
ทำสีตาม
ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยตกลงที่คุณอยู่กับเรามันมีความจริงใจบ้างไหม
ตอนตอนเก่าก็อย่างนี้เลย
ความเอ็นดูที่เรามีให้อ่ะ
ชั่นทิ้งใช่ไหม
คุณเข้ามาในรูปแบบมิจฉาชีพครั้งแรกในชีวิต กล้าพูดคำว่านี่คือครั้งแรกในชีวิตที่กล้าพูดว่าคนคนนี้คือมิจฉาชีพที่จริงที่
ดูแล้วรู้สึก
แต่เราไม่
เลิศตาม
เราเราไม่กล้าออกมาไลฟ์แบบนั้นน่ะ ขนาดที่ไม่ได้ออกมาไลฟ์เองแล้วสตางค์ให้ให้มาไลฟ์แล้วช่วยพูดหน่อยเพราะคนไปรุมด่านางอ่ะสุดท้ายทัวร์ยังมาลงกูเลยว่ายายกันถูกอยู่ทุกเรื่อง
มันไม่ได้อ้วน มันไม่ได้อ้วนปะ
เป็น
กล้องมันหลอก
ยายกันอยู่ไหน
อีดอกบอกใครเป็นของดีราชบุรีวะ
แต่มันต้องการกระจาย
บล็อกอีดอกบล็อก
อย่างกูอย่างนี้แล้วคนดูเราสองพันกว่าสตางค์ก็เลยมาขอความช่วยเหลือแล้วให้ให้ เอฟ ซี มาบอกเราแล้วมันก็ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงมันอะ เม้นเรามาในในบ้านฟ้าเราว่าแม่มาช่วยหนูหน่อย กูก็เลยขึ้นไลฟ์ แล้วกูไม่ตั้งสิบแปดบวกกูก็ต้องตั้งสิบแปดบวกเพื่อที่จะเข้าไปช่วยมัน แล้วสุดท้ายเพื่อให้มันได้พูดในมุม